คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในโลกปัจจุบันนี้พลังงานไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องใช้ มีการคิดค้นวิธีการผลิตไฟฟ้าขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆ สำหรับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก แต่ผู้ชมจำได้หรือไม่ว่าเคยมีเหตุการณ์โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดทำให้ผู้คนอกสั่นขวัญแขวน และเปลี่ยนภูมิภาคยุโรปไปตลอดกาลนั่นคือเหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดที่ Chernobyl เมื่อวันที่ 25-26 เมษายน 1986 เกิดอุบัติเหตุเตาปฏิกรณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดที่เลวร้ายที่สุดในโลก ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือเมือง Chernobyl ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศยูเครน โดยหลังจากผ่านมากว่า 30 ปี นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าพื้นที่รอบๆโรงงานไม่สามารถอยู่อาศัยไปอีกราว 20,000 ปี โครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้เริ่มต้นในปี 1977 โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวโซเวียตได้ติดตั้งเตาปฏิกรณ์แบบ Channel Graphite หรือ RMBK ไว้ที่โรงงานแห่งนี้ และเมื่อวันที่ 25 เมษายน 1986 ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจัดการทดสอบเตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 ว่าระบบหล่อเย็นยังคงทำงานได้ตามปกติหรือไม่ หากไม่มีพลังงานไฟฟ้า อย่างไรก็ตาม ระหว่างการทดสอบเจ้าหน้าที่ได้ละเมิดเกณฑ์ความปลอดภัย และพลังงานในเตาปฏิกรณ์ได้พุ่งสูงขึ้น แม้พยายามปิดระบบเตาปฏิกรณ์ทั้งหมดแล้ว แต่พลังงานที่เพิ่มขึ้นก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ของการระเบิดภายใน ในที่สุดแกนหลักของนิวเคลียร์ก็เกิดระเบิด และได้ปล่อยวัตถุกัมมันตรังสีสู่ชั้นบรรยากาศ แม้หลังการระเบิดได้มีการส่งคนงานรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ปฏิบัติงานดับเพลิงในวันนั้นไปยังโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็ไม่มีการอพยพผู้คนในพื้นที่ใกล้เคียง รวมถึงเมืองพริเพียตที่สร้างขึ้นเมื่อทศวรรษที่ 1970 เพื่อให้เป็นที่พักคนงาน เป็นเวลาถึง 36 ชั่วโมงหลังจากหายนะครั้งนี้เกิดขึ้น หลังเกิดเหตุรัฐบาลโซเวียตได้ปิดข่าว จนกระทั่งวันที่ 28 เมษายน มีการแถลงข่าวเรื่องนี้สั้นๆ และคนทั้งโลกก็ได้เป็นประจักษ์พยานในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ และยูเรเนียมราว 190 ตัน ซึ่งเป็นจำนวน30%ที่มีอยู่ในโรงไฟฟ้าพลังงาน Chernobyl ได้ลอยสู่อากาศ รัฐบาลโซเวียตได้อพยพคนกว่า 335,000 คน และประกาศให้พื้นที่ 30 กิโลเมตร รอบเตาปฏิกรณ์ให้เป็นเขตห้ามเข้า เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต 28 คน และผู้บาดเจ็บมากกว่า 100 คน คณะกรรมการวิทยาศาสตร์ในเรื่องผลกระทบจากรังสีปรมาณูขององค์การสหประชาชาติ ได้รายงานว่ามีเด็กและวัยรุ่นราว 6,000 คนมีอาการของมะเร็งต่อมไทรอยด์หลังจากได้รับสารกัมมันตรังสีจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น และยังคงมีข้อถกเถียงในเรื่องนี้ในกลุ่มนักวิชาการ นักวิจัยจากทั่วโลกได้คาดการณ์ว่าคนราว 4,000 คนที่ได้รับรังสีในระดับสูงนั้นอาจเป็นมะเร็ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับกัมมันตรังสี ในขณะที่คนราวอีก 5,000 คนได้รับกัมมันตรังสีในระดับต่ำกว่านั้น อาจจะต้องพบเจอกับชะตากรรมเดียวกัน อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ของเหตุการณ์และผลกระทบต่อจิตใจที่ส่งผ่านมาแม้กระทั่งคนรุ่นต่อมาก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ สิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในเตาปฏิกรณ์คือโครงสร้างโลหะขนาดใหญ่ ซึ่งถูกเคลื่อนย้ายไปเมื่อปี 2016 และคาดการณ์ว่าความพยายามควบคุมสังเกตการณ์และการทำความสะอาด Chernobyl ยังคงอยู่ต่อไปจนถึงปี 2065 ยังคงมีการวิจัยในเรื่องผลกระทบจากหายนะครั้งนี้ต่อพื้นที่ป่าและบรรดาสัตว์รอบๆ โดยหลังจากเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้น พื้นที่รอบๆในรัศมี 6.5 กิโลเมตรกลายเป็นพื้นที่ป่าแดง เนื่องจากมีต้นไม้มากมายเปลี่ยนเป็นสีแดง น้ำตาลและตายไป หลังจากดูดซึมกัมมันตรังสีในระดับสูง ทุกวันนี้ในพื้นที่ต้องห้าม ยังคงเงียบอย่างน่าขนลุก โดยหลังจากห้ามมิให้ผู้คนเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามจำนวนของสายพันธุ์สัตว์ป่าก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อปี 2015 นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่ามีหมาป่าเพิ่มขึ้นในพื้นที่ต้องห้ามมากถึง 7 เท่า เมื่อเทียบกับพื้นที่อนุรักษ์ที่อยู่ใกล้เคียง เนื่องจากการหายไปของมนุษย์ หายนะภัย Chernobyl ได้มีผลกระทบอื่นตามมา นั่นคือผลทางเศรษฐกิจและการเมือง ที่มีส่วนเร่งให้สหภาพโซเวียตต้องล่มสลาย และก่อให้เกิดความเคลื่อนไหวในการต่อต้านพลังงานนิวเคลียร์ในระดับโลก เหตุการณ์ในครั้งนี้ก่อให้เกิดความเสียหายมูลค่า 235 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และที่ดินในประเทศเบลารุสที่อยู่ใกล้เคียงราวร้อยละ 23 ปนเปื้อนกัมมันตรังสีโดยบังเอิญ ทำให้สูญเสียพื้นที่การเกษตรราว1 ใน 5 เมื่อปี 1991 เบลารุสต้องใช้งบประมาณแผ่นดินถึงร้อยละ 22 เพื่อจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นจากหายนะภัย Chernobyl ในทุกวันนี้พื้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ Chernobyl เป็นพื้นที่สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติศาสตร์ และความอันตรายที่เกิดขึ้นในที่แห่งนี้ ถึงแม้ว่า Chernobyl จะเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้างของพลังงานนิวเคลียร์ ก็ดูเหมือนรัสเซียไม่ได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์หรือพัฒนาเทคโนโลยีเพิ่มเติม เพราะแม้กระทั่งปี 2019 ยังคงมีเตาปฏิกรณ์แบบ Channel Graphite จำนวน 11 เตาที่กำลังทำงานอยู่ในรัสเซีย ปัจจุบันมีรายงานว่าแม้เหตุการณ์จะผ่านมาร่วม 30 ปี แต่กัมมันตภาพรังสีของซีเซียม 137 ยังตกค้างอยู่ในปริมาณเกือบจะเท่าเดิม และนั่นก็ได้หักล้างความรู้เดิมที่ระบุว่าครึ่งชีวิตของมันเท่ากับ 30 ปี แต่ความจริงแล้วเมื่อมันถูกปล่อยไปอยู่ในสภาพแวดล้อม ครึ่งชีวิตของมันกลับยาวนานถึง 180 ถึง 320 ปีเลยทีเดียว เป็นอย่างไรบ้างครับ ความน่ากลัวของนิวเคลียร์ หากเราควบคุมมันไม่ได้มันก็คือหายนะภัยที่จะคงอยู่กับโลกเราไปอีกยาวนาน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ช่อง Top 10 Channel กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร โปรดติดตามต่อสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ